เริ่ม สวัสดีครับสวัสดีครับ มากันหรือยัง ไปเตรียมเครื่องมือเลยก็ได้ โอเคนะฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นที่ผมบอกครับหลังจากการเคลือบแก้วครับหลายๆคนคงถามว่าเป็นคำถามจากท่านผู้ชมแล้วก็ท่านลูกค้าทุกท่านเลยนะว่าหลังจากการเคลือบแก้วทำอะไรอย่างเช่นคันนี้จะกลับมาค่อนข้างบ่อยนะครับเพราะว่าท่านลูกค้าเนี่ยเขาจะ มีระยะเวลาในการทำงานที่ชัดเจนนะครับเขาจะกลับมา maintenance ทุกๆ 2-3 เดือนเลยอันนี้ขอบคุณเจ้าของรถด้วยครับน้องบีนะครับน้องบีนาริตะนะครับเมื่อก่อน เปิดร้านนาริตะอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้น้องบีนี่ก็ตามหาได้นะครับว่าเขาทำอะไรนะครับอันนี้ขอขอบคุณคุณบีก่อนนะครับเรียกคุณบีแล้วกันนะครับกับรถ Mustang Cabriolet คันนี้นะครับก็กลับมา maintenance นะครับหลังจากที่ใช้งานไประดับหนึ่งนะครับแต่ว่าคันนี้นะฮะยังเตรียมผิวยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวเราพาไปดูกันใกล้ๆนะครับสำหรับ พื้นผิวนะครับที่ใช้งานมานะครับก็จะมีริ้วรอยอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้นะฮะนี่ถ้าเอาไฟนี้ส่องก็จะมีเห็นบ้างนะครับก็จะเห็นอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับกับผิวงานอย่างนี้นะฮะเราจะต้องเตรียมผิวให้ยิ่งยวดไม่ค่อยต่างกับการเคลือบแก้วสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าอย่างตอนนี้ถ้ายังเห็นอยู่เป็นรอยสวิวเล็กๆน้อยๆเนี่ยเพียบไปหมดเลยเนาะเห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ ขัด ผิวแล้วก็ maintenance ให้เงา สวยงามเหมือนเดิมนะครับให้เงาสวยงามเหมือนเดิมแล้วก็ค่อยเติมน้ำยาเคลือบแก้วที่มีไว้สำหรับการ maintenance เท่านั้นอีกหนึ่งครั้งเข้าไปในส่วนของหลังคาผ้านะฮะถ้าท่านเจ้าของรถต้องการจะให้ เพิ่มน้ำยา ที่เอาไว้เคลือบหลังคาผ้าโดยเฉพาะนะครับอันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอยู่ที่ลูกค้านะครับว่าจะทำหรือเปล่าเนาะเพราะว่าไอ้ตัวนั้นจะเป็นแพ็กเกจเสริมอยู่แล้วจะไม่รวมอยู่ในตัวการ maintenance นะครับสำหรับรถหลังคาผ้านะครับจะต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะฮะซึ่งความแตกต่างของเขานะครับนอกจากที่ เวลาเราจะ ขับไปไหนมาไหนแล้วมีเปิดหลังคาได้สวยงามแล้วก็ยังต้อง ดูแลหลังคาผ้าด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะก็ น่าจะมารับพรุ่งนี้แหละดูจาก ประวัติแล้วนะครับเพราะว่าทางท่านลูกค้าคนนี้นะฮะเขาจะให้เวลากันอย่างเต็มที่มากๆนะครับกับการดูแลรถหนึ่งครั้งนะฮะ รถก็จะเงางามสวยใสอย่างตอนนี้ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยรถยังไม่เรียบร้อยนะ อันนี้เดี๋ยวเราทำการเตรียมผิวให้ใหม่ก่อนนะเพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะผ่านนะครับ อย่างนี้ยังไม่ผ่านนะเดี๋ยวเราจะทำให้ดีกว่านี้นะครับ นะครับทุกคนได้ยินเสียงชัดแจ๋วนะครับชัดเจนเนาะ กลับมาดูหน้าผมบ้าง สวัสดีครับหลายๆคนนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับตอนนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนกระบวนการการ เตรียมผิวนะฮะ ของการ maintenance เท่านั้นนะครับต้องพามาดูครับในส่วนของชิ้นส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนนะครับก็จะต้องทำความสะอาดให้ดีเช่นกันนะครับหลังจากการเตรียมผิวการล้างเอายางมะตอยออกนะฮะสำหรับการเตรียมผิว ก่อนการ เติมน้ำยา maintenance เนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเตรียมผิวไม่ดีมันก็จะ ไม่เงาไม่งาม นะครับสำหรับคันนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะฮะกับรถสีดำนะครับแล้วดำของ Mustang เนี่ยไม่มีผลึกด้วยนะครับก็ว่าจะต้องพยายามขัดให้ได้เยอะกว่านี้นะครับเปิดแอร์ได้เลยเนาะร้อนหน่อย สวยงามมากครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้นะครับอยู่กับมิกกี้นะครับ RPM Auto Detailing นะฮะที่ ร้านเราตอนนี้นะครับก็มีงานเป็นงานทุกวันอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเคลือบแก้วก็ตามการ maintenance ก็ตามนะครับก็พยายาม จัดคิวให้ได้ทุกๆคนนะครับโอ้โห นี่สังเกตนะครับ ที่ร้านผมจะใช้ไฟลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อให้สามารถส่องงานได้นะครับไฟอย่างนี้ก็คือไฟสปอตไลท์นี่แหละนะครับเวลาส่องเข้าไปในตัวงานนะฮะมันก็จะเห็นไหมครับ เป็นลักษณะอย่างนี้เลยครับเราต้องไม่เห็นเป็นริ้วนะครับต้องไม่เห็นเป็นต้องไม่เห็นเป็นสวิวอ่ะเพื่อให้ไฟพวกนี้ ต้องสว่างจริงนะครับเห็นไหม ธรรมดานะครับ โอเค แล้วก็มีไฟด้านบนด้วยไฟด้านบนนี่ช่วยให้มิติของตัวรถสามารถเห็นชัดมากขึ้น นะครับ อันนี้อยู่ที่เรื่องการจัดแสงนะครับ หลายๆคนก็มาเรียนรู้กับเรานะครับในเรื่องของการจัดแสงนะครับในเรื่องของการดูผิวนะครับสำคัญเลยนะถ้าเราเห็นงานนะฮะได้อย่างชัดเจนนะครับ งานก็จะออกมาสวยงามอย่างที่ทุกท่านเห็นไปอย่างนี้ถ้าเรามองเห็นอยู่ก็ยังคงต้องทำงานเพิ่มอยู่เพราะฉะนั้นในการทำงานนะฮะ เราจะไม่หลอกตัวเองนะครับเราจะต้องทำงานให้แบบ เห็นให้เยอะที่สุดนะครับเพื่องานออกมาได้ดีที่สุดนะครับสังเกตนะ เห็นป่ะ ดูดีๆครับ โอเคเครื่องขัดดังมากโอเคขออภัยฮะ ขออภัย โอเคนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนดีกว่านะครับ สักครู่ เสียงเครื่องขัดดังนะฮะโอเคแล้ว เดี๋ยว เราออกมาข้างนอกแล้วเมื่อสักครู่นี้เสียงเครื่องดังมากจริงนะฮะเสียงเครื่องดังจริงต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็ สำหรับงานวันนี้จะเป็นในส่วนของการ maintenance นะรถยนต์นะครับหลังจากการเคลือบแก้วไปแล้วจะมีอะไรทำบ้างก็ ไม่ได้จบเพียงการเคลือบแก้วอย่างเดียวนี่คือหัวข้อนะครับก็ต้องมีการดูแลรักษาการ maintenance เนี่ยคล้ายๆกับการขูดหินปูนนะครับการขูดหินปูนของหมอฟันนะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับจะต้องเอาพวกคราบพวกนี้ออกด้วยนะครับเราใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะมันต้องมีนะครับเพราะนั้นนะครับละเลยไม่ได้เหมือนกันนะครับเราล้างรถยังไงเราทาครีมยังไงเราขัดผิวยังไงนะครับคนจะต้องไปดูแลเรื่อยๆนะครับการเคลือบแก้วไม่ได้จบเพียงแค่เท่านี้การดูแลรักษารถไม่ได้จบเพียงการเคลือบแก้วเท่านั้นต้องดูแลรักษารถต่อด้วยไม่ว่าจะศาสตร์ไหนก็ตามโอเคนะครับสำหรับวันนี้มิคกี้ RPM Auto Detailing นะฮะต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่คอยติดตามรับชมรับฟังกันนะครับแล้วงานวันนี้จะมีอะไรต่อมีอะไรมาให้เซอร์ไพรส์อีก คอยติดตามชมกันครับสวัสดีครับ